สวัสดีครับ ผมโกโก้ ChainatSound จากจังหวัดชัยนาทครับ วันนี้มาแนะนำผลิตภัณฑ์ เครื่องเสียงรถยนต์ยี่ห้อเก่าแก่ ยี่ห้อ High End Zapco นะครับ Zapco เป็นผลิตภัณฑ์เครื่องเสียงรถยนต์ระดับ High End มายาวนาน วันนี้ครับ ผมมานำเสนอ DSP ตัวท็อป สิบหก Channel โอ้โห ทั้งน้ำเสียงที่ผมไปฟังมาจากต่างประเทศนะครับ ตอนที่ผมไปเป็นกรรมการตัดสินเครื่องเสียงรถยนต์ชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป มีโอกาสเดินไปในบูธ Zapco ได้ฟังเครื่องเสียง Zapco โอ้โห ทึ่งเลยครับ สมราคาจริงๆ เสียงดีในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ เป็น DSP ตัวท็อปสุดตาราง พร้อมหน้าจอ control เล่นเพลงได้ในตัวเลยนะครับ ซื้อ DSP ZAPCO ตัวนี้ ไม่ต้องใช้ front end แล้วครับ เอา ยู เอส บี เสียบเข้าไปใน DSP ฟังเพลงระดับ Hi-Res Audio นะครับ Best Product Hi-Res Audio เสียงดีจริงๆครับ เสียงดีระดับมาตรฐานยุโรป เสียงดีระดับโลกต้อง Zapco ครับ วันนี้มาพร้อมกับ Power Amp Top of the Line เป็น Audiophile Amplifier หก Channel นะครับ หนึ่งตัว หก Channel ตัวยาว คันนี้ครับ ได้รับโอกาสจากเซียนเครื่องเสียงรถยนต์ระดับโคตรเซียน จัดชุดคันนี้ใส่ใน Toyota Alphard นี่ฮะ terminal ต่อสายลำโพง ชุบทอง ยี่สิบสี่ เค ด้านนี้ครับ terminal อาร์ ซี เอ ชุบทอง วาว สุดหรู หรูทั้งอุปกรณ์ หรูหราทั้งรูปร่างหน้าตา body และที่สำคัญ เสียงครับ เสียงหรูหรา High End เสียงระดับ Audiophile ที่สุด ของ Power Amp ZAPCO ต้องรุ่นนี้ครับ ที่สุดของ DSP ZAPCO ต้องรุ่นนี้เลยตัวท็อป อยากได้เสียงดีระดับโคตรเซียน อยากได้เสียงดี ที่แบบเสียงเครื่องเสียงจริงๆ เน้นความเป็นดนตรี เน้นความไพเราะ เน้นอรรถรส เชิญฟัง ZAPCO ได้ที่ชัยนาทซาวด์จังหวัดชัยนาทครับ สวัสดีครับ